แนะนำโปรแกรมหุ้น เอ ไอ ของเราเพื่อ short หรือขายหุ้น ก่อนเข้าตลาดหุ้นปิดวันนี้ แนะนำโปรแกรมหุ้น เอ ไอ ของเราเพื่อซื้อหุ้น ก่อนตลาดหุ้นปิดวันนี้ ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันชื่อฮันมายุงวุก ผู้ดูแล บี ยู วาย เอส เอช โอ อาร์ ที เอ็น โอ ดับเบิลยู คอม แอล จากประสบการณ์อันยาวนานในการพัฒนาไอทีที่บริษัทชั้นนำในเกาหลี ยุโรปและสหรัฐอเมริกา เรายินดีที่จะนำเสนอการพัฒนาของโปรแกรมทำนายการเคลื่อนไหวของราคาหุ้น ผ่านการทำงานหนักและความพยายามของพนักงานพัฒนา เอ ไอ เป็นเวลา สาม ปี การทดสอบมากมายและการวิเคราะห์ผลลัพธ์ ฉันได้รับความมั่นใจในผลลัพธ์ของโปรแกรม ดังนั้นเราจึงตัดสินใจที่จะให้การคาดการณ์หุ้นรายวันของโปรแกรมหุ้น เอ ไอ ของเราแก่ผู้คนจำนวนมาก เรามั่นใจว่าเมื่อเวลาผ่านไปคุณจะได้รับความมั่นใจมากขึ้นในผลลัพธ์ของหุ้นของเรา โปรแกรมทำนาย เมื่อสมองของมนุษย์ตัดสินว่าราคาหุ้นจะขึ้นหรือลงในวันพรุ่งนี้ เป็นการยากที่จะวิเคราะห์กรณีจำนวนมากในเวลาที่จำกัด อย่างไรก็ตามโปรแกรมหุ้น เอ ไอ ที่ใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์จะวิเคราะห์คดีหลายพันรายการอย่างรวดเร็ว เวลาที่จะกำหนดไม่ว่าพรุ่งนี้หุ้นจะขึ้นหรือลง แต่เป็นไปไม่ได้ที่จะทำนายหุ้นอย่างแม่นยำเสมอแม้ว่าจะใช้โปรแกรมหุ้น เอ ไอ ก็ตาม อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นไม่กี่เดือน หากคุณลงทุนตามที่โปรแกรม เอ ไอ คาดการไว้ มันจะถูกเปิดเผยว่าคุณจะทำกำไรได้เท่าไหร่ และศรัทธาของคุณในโปรแกรมหุ้น เอ ไอ จะสร้างขึ้น เราเลือกบริษัทไม่กี่แห่งในประเทศของคุณเพื่อแจ้งข่าวหุ้นล่าสุดและเลือกว่าจะให้หรือไม่ ซื้อหรือย่อหุ้นของพวกเขาก่อนตลาดหุ้นปิดทุกวัน short เป็นทางเลือกการลงทุนทำกำไรเมื่อราคาหุ้นตกต่ำ ไม่มีตัวเลือกสั้นในบางประเทศในเอเชีย ในกรณีนี้คุณสามารถขายแทนการสั้นได้ อย่างไรก็ตามการออกอากาศนี้เป็นเพียงคำแนะนำจากโปรแกรมหุ้น เอ ไอ เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนเท่านั้น โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน บริษัท บี ดี เอ็ม เอส จำกัด มหาชน ผู้ประกอบการโรงพยาบาลเอกชนรายใหญ่ที่สุดของประเทศไทย กำลังขยายเครือข่ายโรงพยาบาลเพื่อตอบสนองความต้องการบริการด้านการดูแลสุขภาพที่เพิ่มขึ้นในประเทศ ปัจจุบันบริษัทกำลังสร้างโรงพยาบาลใหม่ในเมืองใหญ่หลายแห่งของประเทศไทย รวมถึงกรุงเทพมหานครเชียงใหม่และภูเก็ต โรงพยาบาลแห่งใหม่เหล่านี้จะให้บริการทางการแพทย์ที่หลากหลาย รวมถึงการแพทย์ทั่วไปศัลยกรรมและการดูแลเฉพาะทาง นอกจากนี้ บี ดี เอ็ม เอส ยังลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อปรับปรุงการดูแลผู้ป่วยอีกด้วย บริษัทเพิ่งเปิดตัวแพลตฟอร์มการแพทย์ทางไกลใหม่ที่ช่วยให้ผู้ป่วยสามารถปรึกษาแพทย์จากระยะไกลได้ แพลตฟอร์มดังกล่าวยังมีแหล่งข้อมูลด้านสุขภาพที่หลากหลายอีกด้วย นอกเหนือจากการขยายการลงทุนและลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆแล้ว บี ดี เอ็ม เอส ยังให้ความสำคัญกับความยั่งยืนอีกด้วย บริษัทมุ่งมั่นที่จะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม และบรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม บริษัท บี ดี เอ็ม เอส จำกัด มหาชน เป็นบริษัทที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีโดยมุ่งเน้นการขยายธุรกิจ นวัตกรรม และความยั่งยืน บริษัทอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่จะได้รับประโยชน์จากความต้องการบริการด้านสุขภาพที่เพิ่มขึ้นในประเทศไทย โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน ชอร์ตหรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ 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 บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอว่าเป็นราคาขายหรือราคาช็อตของคุณ เราจะจัดทำรายงานผลกำไรทุกๆเดือนโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ เอ ไอ ของเราทุกวัน บริษัท เซ็นทรัล รีเทล คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน ผู้ค้าปลีกรายใหญ่ที่สุดของประเทศไทย กำลังขยายการแสดงตนทางออนไลน์เพื่อตอบสนองความต้องการอีคอมเมิร์ซที่เพิ่มขึ้นในประเทศ ปัจจุบันบริษัทกำลังลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อปรับปรุงแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ นอกจากนี้ยังร่วมมือกับสตาร์ทอัพในท้องถิ่นเพื่อพัฒนาประสบการณ์การช้อปปิ้งออนไลน์รูปแบบใหม่ นอกเหนือจากการลงทุนในอีคอมเมิร์ซแล้ว ซี อาร์ ซี ยังขยายเครือข่ายร้านค้าจริงอีกด้วย บริษัทเพิ่งเปิดสาขาใหม่ในเมืองใหญ่หลายแห่งในประเทศไทย รวมถึงกรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ และภูเก็ต ร้านค้าใหม่เหล่านี้นำเสนอผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย รวมถึงของชำแฟชั่นและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ซี อาร์ ซี ยังให้ความสำคัญกับความยั่งยืน บริษัทมุ่งมั่นที่จะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม และบรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม บริษัท เซ็นทรัล รีเทล คอร์ปอเรชั่น จำกัด เป็นบริษัทที่มีสถานะที่ดีโดยมุ่งเน้นด้านอีคอมเมิร์ซ การขยายธุรกิจและความยั่งยืน บริษัทอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่จะได้รับประโยชน์จากความต้องการผลิตภัณฑ์และบริการค้าปลีกที่เพิ่มขึ้นในประเทศไทย โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน ซื้อหุ้นต่อไปนี้ทันทีก่อนตลาดหุ้นปิดวันนี้ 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 บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอเป็นราคาซื้อของคุณ ทุกๆเดือนเราจะจัดทำรายงานผลกำไรโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ เอ ไอ ของเราทุกวัน บริษัท Asset World Corp จำกัด มหาชน ผู้พัฒนาและดำเนินการอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำของประเทศไทย กำลังขยายพอร์ตการลงทุนด้านสินทรัพย์เพื่อตอบสนองความต้องการอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์และที่อยู่อาศัยที่เพิ่มขึ้นในประเทศ ปัจจุบันบริษัทกำลังพัฒนาพื้นที่ค้าปลีก อาคารสำนักงานและโครงการที่อยู่อาศัยใหม่ในเมืองใหญ่หลายแห่งในประเทศไทย รวมถึงกรุงเทพมหานคร เชียงใหม่และภูเก็ต โครงการใหม่เหล่านี้จะนำเสนอสิ่งอำนวยความสะดวกและบริการที่หลากหลายเพื่อตอบสนองความต้องการของธุรกิจและผู้พักอาศัย นอกเหนือจากการขยายธุรกิจในประเทศไทยแล้ว เอ ดับเบิลยู ซี ยังขยายการดำเนินงานในต่างประเทศอีกด้วย บริษัทเพิ่งซื้อห้างสรรพสินค้าในสิงคโปร์ และกำลังวางแผนที่จะพัฒนาโครงการใหม่ในประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เอ ดับเบิลยู ซี ยังให้ความสำคัญกับความยั่งยืนอีกด้วย บริษัทมุ่งมั่นที่จะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม และบรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม บริษัท Asset World Corp จำกัด มหาชน เป็นบริษัทที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีโดยมุ่งเน้นการขยายธุรกิจ นวัตกรรม และความยั่งยืน บริษัทอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่จะได้รับประโยชน์จากความต้องการอสังหาริมทรัพย์เพื่อการพาณิชย์และที่อยู่อาศัยที่เพิ่มขึ้นในประเทศไทยและประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน ช็อตหรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ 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 บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอว่าเป็นราคาขายหรือราคาช็อตของคุณ เราจะจัดทำรายงานผลกำไรทุกๆเดือนโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ เอ ไอ ของเราทุกวัน